ครับ จะมาสอนแก้ Data เข้าไม่ได้ครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ จะมาสอนครับวิธีการแก้ ให้เข้าได้นะครับ ให้ไปโหลดแอป SHIZUKU ที่ผมวางลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็เข้ามาในแอปแล้วก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ ให้กดจับคู่นะครับ เพื่อพัฒนา ครับกดเปิดแก้ไขข้อความ USB นะครับ ตกลง แก้ไขข้อความ Wi-Fi ครับกดเข้าไป จับคู่ด้วยรหัสผ่าน 480167 ต้องเปิด Wi-Fi นะครับ เปิด Wi-Fi ก่อนเชื่อม พอเชื่อมสำเร็จแล้วครับ ก็กดเข้าแอปเลยนะครับ ทีนี้เข้าแอปมานะครับ แล้วก็กดเริ่มเลยนะครับ นี่ครับ พอกดเริ่มแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะแปะรูปเอาไว้ให้ดูนะครับ พออัดวิดีโอแล้วมัน ไม่ขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ทีนี้ลองเข้ามาดูที่ Data ครับ นี่ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เข้าได้ปกติเลยครับ แต่ต้องเข้าไปเปิดที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็คำว่า root นะครับ ประเภทนะครับ เป็น SHIZUKU นะครับ ครับ ประมาณนี้เลยครับ